สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ต้องขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีนะครับ เดือนนี้ดาวอังคารสถิตในตำแหน่งอุด จึงทำให้พื้นดวงชะตาของท่านกล้าแข็ง จะสามารถฟันฝ่าและผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี และในเดือนนี้ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศีหลายครั้งเลยนะครับ เริ่มที่ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สองมีนาคม จากนั้นวันที่สิบห้ามีนาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ตามมาด้วยวันที่สิบแปดมีนาคม ดาวพุธก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายในวันที่สามสิบมีนาคม ราหูจะเคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งการโคจรต่างๆเหล่านี้จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ต้นเดือนถึงกลางเดือนมีนาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีและดาวพุธในราศีกุม ภายใต้ภพพันธุ ท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นสำคัญ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเล็งเห็นคุณค่าในตัวของท่าน หรืออีกในหนึ่ง การงานของท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน นายหน้า อสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินหรือรถยนต์ มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ท่านที่ทำงานในด้านการใช้คำพูด การเจรจา การติดต่อสื่อสารงานประชาสัมพันธ์ นักเขียน นักบรรยาย นักขาย จะมีความโดดเด่นในสายงานเป็นอย่างมาก ท่านใดที่ยังว่างงานอยู่ ให้ลองสื่อสารออกไปหาเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่รู้จัก มีแนวโน้มจะได้รับการแนะนำบอกต่อในเรื่องการงานได้นะครับ หลังวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้ภพปุตตะ ในครึ่งเดือนหลังนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษายน ท่านมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายเรื่องการงานอาชีพ จะเกิดโปรเจกต์ใหม่ มีกิจกรรมทางการงานใหม่ๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ย้ายที่ทำงาน หรือเริ่มต้นงานในที่ใหม่ หรืออีกความหมายหนึ่ง ท่านอาจได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆทางการงานก็เป็นได้นะครับ ท่านที่เป็นหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการ จะมีลูกน้องบริวารคอยให้การสนับสนุน คอยสร้างผลงานให้ท่านเป็นอย่างดี ดาวเสาร์ยังคงโคจรในราศีมังกรภายใต้ภพสหัชชะ ท่านมีแนวโน้มจะได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่ผู้อาวุโส หรือจะได้พบกับพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดที่จากกันไปนาน จะนำโชคดีเรื่องการงานมาให้ท่าน ท่านอาจได้เดินทางไปโน่นมานี่เพื่อติดต่องาน หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ ด้านโชคลาภและการเงิน เดือนนี้การเงินของท่านมีเกณฑ์แห่งความสำเร็จ มีโอกาสทำเงินได้มาก ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมีนาคม มีดาวสำคัญถึงสามดวงสถิตร่วมเรือนกันในภพพันธุ คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวพฤหัสบดี ท่านที่ทำการค้าการขายกับคนต่างถิ่นแดนไกล หรือเงินที่มาจากออนไลน์ เงินจากต่างประเทศ จะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่ม ท่านที่ทำการค้าการขาย งานที่ได้เงินเป็นค่าคอมมิชชั่น มีโอกาสจะทำยอดขายได้ตามเป้าหมาย ได้ค่าคอมมิชชั่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ท่านที่มีช่องทางรายได้พิเศษ จะมีโอกาสสร้างเงินได้มากขึ้นด้วยนะครับ ท่านใดที่วางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงเดือนนี้ ก็นับเป็นจังหวะที่ดีเช่นกันนะครับ เดือนนี้เหมาะจะเจรจาเรื่องการเงินการทอง เจรจาประนอมหนี้ หรือเซ็นเอกสารต่างๆในเรื่องการเงิน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี รวมไปถึงท่านใดที่รอการอนุมัติทางการเงิน จากสถาบันทางการเงิน ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ นอกจากนั้นอาจหมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และอุปถัมภ์ทางการเงินให้แก่ท่าน อีกในหนึ่ง ผู้ใหญ่อาจจะป้อนงานให้ท่าน จึงทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสนนะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ในเดือนนี้ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องเอกสารสัญญาทางการเงิน กับเพื่อนร่วมงานหรือกับหุ้นส่วนคู่ค้าไว้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องความรัก ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรในภพสหัชชะ ท่านที่ยังโสด มีโอกาสจะได้พบรักกับคนใกล้ตัว หรือได้พบคนถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนฝูง หรือการติดต่อประสานงาน การเข้าสังคม หรือการทำงานบางอย่างร่วมกันก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็ตามในดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มีราหูได้โคจรในราศีพฤษภในภพปัตตนิจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม ชาวราศีพิจิกอาจมีญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดจะเข้ามามีบทบาทหรือเข้ามาก้าวก่ายเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของท่านจึงควรระวังเพราะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีปัญหาในความสัมพันธ์ของท่านก็เป็นได้ครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นี้ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ Two of Wands Ace of Cups และ Knight of Pentacles นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆที่เข้ามาในการทำงาน อาจจะได้ไปทำงานในตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือได้เริ่มต้นงานใหม่ ในท่านที่ไม่ได้ย้ายงาน ก็จะทำอยู่ที่เดิม แต่ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง มองเห็นอนาคตข้างหน้า ในเรื่องการเงินการทอง ก็จะเริ่มเห็นลู่ทางของช่องทางทางการเงิน และในเรื่องอื่นๆ ก็จะมีสิ่งดีๆตามมานะครับ ในเดือนนี้ไม่ว่าจะทำการใดๆ ท่านก็มักจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ บางท่านอาจได้ลงทุนทำธุรกิจ จะกู้เงินหรือเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภและสิ่งที่หวังนั้น ก็มีแนวโน้มจะได้รับผลที่ดีเช่นกัน จะมีความสมบูรณ์พร้อมรออยู่ในเบื้องหน้า ท่านจะรู้สึกสบายใจขึ้น อยากมีอยากได้อะไร ก็มักจะได้มาอย่างไม่ลำบากยากเย็นนัก จะเกิดความสุขสมหวังในความรัก หรือท่านจะได้พบกับรักแรกพบก็เป็นได้เช่นกันครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิก จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังและมีความสำเร็จทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ